มาต่อกันที่ประเด็นร้อนของม้าอรนภานะคะ ล่าสุดก็ได้ออกมาเคลื่อนไหวใน IG ค่ะ หลังตกเป็นข่าวว่าไปตบหน้าพระเอกช่องน้อยสีที่เกาหลีใต้ค่ะ หลังตกเป็นข่าวตบหน้าพระเอกหน้าใหม่ช่องน้อยสีนะคะ ม้าอรนภาก็ยังไม่ได้ให้สัมภาษณ์หรือว่าออกมาชี้แจงอย่างเป็นทางการค่ะ แต่ว่ามีความเคลื่อนไหวโพสต์ภาพขณะอยู่ที่ประเทศเกาหลีใต้เป็นระยะนะคะ อย่างล่าสุดก็ได้โพสต์ใน IG เป็นภาพที่กำลังนั่งในร้านอาหารแห่งหนึ่งค่ะ พร้อมข้อความว่าดินเนอร์ร้านเดิมที่ควีนพาร์คถนนอับกุจอง ที่เคยมาจัดวันเกิดเมื่อหลายปีก่อน ส่วนเรื่องความสัมพันธ์นะคะ ก็มีการยืนยันออกมาแล้วว่าไม่มีเรื่องชู้สาวนะคะ เพราะว่าค่าใช้จ่ายทั้งตั๋วเครื่องบินที่พักแล้วก็เรื่องการกินเนี่ยออกเองทั้งหมด ในรายละเอียดต่างๆ ต้องรอทางพระเอกหนุ่มเนี่ยกลับมาชี้แจงอีกทีค่ะ ซึ่งก็จะเดินทางกลับมาในวันที่ 30 พฤศจิกายนนี้ นอกจากนี้พระเอกหนุ่มยังออกมาเปิดใจในคลับเฮาส์ถึงเรื่องนี้นะคะ บอกว่ารู้สึกเครียดมากกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นค่ะ ซึ่งข่าวที่ออกไปเนี่ยก็มีทั้งจริงและก็ไม่จริงค่ะ